ท้าไฟ สวัสดีครับวันนี้นะอยู่ผมนะครับ Bossaพาเพลินเองซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวชุดคอสเพลย์กันตามที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะชอบนะก็ชุดคอสเพลย์ที่ผมจะมารีวิววันนี้เนี่ยก็คือ ชุดแสงอุษานั่นเอง เสื้อตัวนี้เนี่ยผมก็สั่งมาจาก Shopee แล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ถึง300 บาทเลยเราก็จะมาดูเรื่องรายละเอียดของเสื้อกันตามไปก็คือก็แน่นอนอยู่แล้วฮะก็ถ้าใครเคยดูนารูโตะแล้วรู้จักแสงอุษาเนี่ยมันก็จะเป็นเสื้อแนวเหมือนผ้าคลุมแล้วก็จะมีลายเมฆสีแดง ซึ่งตัวข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าสีดำก็เหมือนกับชุดดาบพิฆาตอสูรที่ผมเคยรีวิวไว้เลยแล้วก็พอพลิกกลับมาดูข้างในเนี่ยมันจะเป็นผ้าร่มเนาะจะเป็นผ้าร่มสีแดงแล้วก็มีซับในอยู่ด้วยลายปักตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่สกรีนนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะเอาผ้าเนี่ยมาติดกับตัวเสื้ออย่างนี้เลยถ้าใครสังเกตดีๆก็จะเห็นรอยติดอยู่นะ ส่วนตรงขอบเนี่ยก็ปักเส้นเป็นลายเมฆเป็นเส้นสีขาวสำหรับเสื้อตัวแสงอุษาเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบนะก็คือแบบมีฮู้ดคลุมแล้วก็แบบปกตั้งซึ่งตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นปกตั้งนะซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับก็จะมีซิปนะแต่ซิปเนี่ยไม่ได้สุดถึงตรงปลาย ซึ่งถ้าเราดูในการ์ตูนนารูโตะนะครับพวกแสงอุษาเนี่ยเขาก็จะ ตั้งปกเนี่ยออกมาแล้วก็ปิดออกไปครึ่งหน้า ก็สำหรับตัวผ้าเนี่ยมันก็ใส่สบายดีขยับได้ง่ายได้ทุกส่วน อีกอย่างนึงก็คือตัวปกตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรเลยมันต้องย้วยแน่ๆสรุปคือมันไม่ย้วยนะฮะเนี่ยฮะมันจะตั้งอย่างนี้ได้อยู่ และเนื้อผ้าเนี่ย ก็ดูเข้าทรงดีไม่บางเกินไป ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคอสเพลย์เป็นอิทาจิเนาะ เพราะว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วสำหรับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยไม่มีผ้าคาดหัวต้องทำยังไงดีวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน DIY ผ้าคาดหัวกันตัวอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ ตัวฟลอยด์อย่างที่สองก็คือ เชือกสีดำหรือสีอะไร
เศษผ้า อย่างที่สองเอาใหม่อย่างแรกก็คือ
อย่างแรกก็คือตัวฟลอยด์ อย่างที่สองก็คือเศษผ้า อย่างที่สามเมจิกดำ และอย่างที่สี่ก็คือกรรไกร อย่างที่ห้าก็คือเข็ม พับได้ แล้วก็อย่างที่หกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กระดาษแข็ง
อันนี้หมู่บ้านอะไรเนี่ย
วัตถุสี อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการ ร่างแบบของตัวสัญลักษณ์หมู่บ้านก่อน ผ้าคาดหัวเนี่ยปกติเวลาเราซื้อเนี่ยมันก็จะใหญ่เนาะแต่อันนี้เราทำเองเนาะเราก็ทำให้มันพอดีกับหัวเราได้เลย ก็กระดาษที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นกระดาษลูกฟูกซึ่งกระดาษที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะทำให้มันมีความหนาแล้วก็เหมือนแผ่นเหล็กกระดาษลูกฟูกเนี่ยเวลามันเอามาใส่ฟอยล์อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะโค้งแล้วก็สามารถแปะเข้ารูปได้ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็แผ่นฟอยล์นะฮะมาทำการหุ้ม จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเอาสกอตเทปเนี่ยแปะเอาไว้ให้ดีอย่างนี้เลยเพื่อจะให้ฟอยล์เนี่ยมันไม่หลุดหลังจากนั้นเราก็จะได้มาแล้ว แล้วเราก็เขียนสัญลักษณ์หมู่บ้านโคโนฮะลงไป แต่อิทาจิเนี่ยก็เป็นนินจาที่ออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะซึ่งเราก็ต้องทำเครื่องหมายการขีดอย่างนี้ ก็ตอนแรกเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะมาเย็บติดกับผ้าคาดหัวนะแต่ด้วยความที่ status skill ของผมเนี่ยมันก็ยังคงไม่พอนะฮะเพราะว่าผมเย็บผ้าขึ้นมามันจะขาดเราก็เลยใช้วิธีง่ายๆตามสไตล์คนไทยเราง่ายๆแบบขี้เกียจนะฮะสกอตเทปสองหน้าอย่างนี้เลยติดอย่างนี้เลยแต่ก่อนติดนะครับเราก็ต้องทำการเอาผ้าคาดหัวเนี่ยมาคาดอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่า
เราจะได้เป็นพีเสดิร์ด
<laughs> ไม่ใช่
เอาเสื้อไททันไหม
ไม่ใช่ละเกินละเกินละเกินเรื่อง ตอนนี้นะฮะเราก็จะเอาป้ายมาแปะแล้วนะครับแล้วเราก็จะแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน <laughs>
อ่ะ
ก็สำหรับการ แต่งของผมเนี่ยผมก็จะเอาทุกอย่างในบ้านเนี่ยก็มา DIY เนาะอย่างเสื้อเนี่ยผมก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ของแม่นะที่มันคล้ายๆตะข่ายอย่างนี้แต่ใครที่มีตะข่ายผมว่าก็น่าจะดีกว่าส่วนกางเกง คุณคุ้นไหมครับใช่ครับกางเกงจากดาบพิฆาตอสูรครับชุดดาบพิฆาตอสูรโดยเฉพาะนะอันนี้นี่และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแต่งหน้านิดๆหน่อยๆ2ขีดแค่นั้นเอง
เขียนไม่ค่อยติดอ่ะ
<laughs>
แค่นั้นแหละ หนึ่ง
และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลายเป็นอิทาจิแสงอุษานั่นเอง
อิทาจิ
<laughs> สะดุ้ง สะดุ้ง ท้าไฟ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปรีวิวชุดคอสเพลย์เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆผมจะได้รู้แล้วผมก็จะได้มาเสียเงินแล้วก็รีวิวให้เพื่อนเพื่อนดูอีกนั่นเองความจริงก็ไม่ใช่เงินผมหรอกครับเงินพ่อแม่ล้วนๆเลยโอเคครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดติดตามนะคะวันนี้อิทาจิไปก่อนนะครับบ๊ายบายคามุย